โอ้โห
พี่ต้อมหน้าโดน
โดนแล้ว
โดนไหม
โดน
โดนโดนโดน
ของใครโดนพี่ต้อมโดน
โดน โดน โดนแล้วครับ
พี่ต้อมโดน
โดน โดน
ขึ้นหัวเลย
ไม่รู้ยิง ยิงกลางวงเลย
ขึ้นหัวเลยเห็นหัวเลยเมื่อกี้
โอ้
โอ้โห โอ้โห
ไม่ไม่ไม่
โยโย่เปียกแล้ว
มือไม่
ใครอยากเปียกทีนี้
โย โย่เปียกแล้วโย
เฮ้ย อย่าบอกว่าหลุด
เฮ้ย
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 อย่า
เฮ้ย
ทำไมหย่อนอย่างนั้นน่ะ
พันพันรีบพัน
เฮ้ย อย่าบอกว่าหลุด
บ้า
โอ้ยอย่า
เฮ้ยอยู่อยู่
มาอยู่มาอยู่
พันรีบพันรีบพันรีบพัน
ปลาย้อนอ่ะ
โอ้
มาย้อน
กระตุ้มแรงนะเมื่อกี้
มันขึ้นหัวพี่ป่า ลอยเห็นหัวเลย
ดูกล้องให้
ไม่ทันได้เห็นก็บอกว่าไปมอง
ดูอยู่ดูอยู่ ทีนั้นไม่ต้องเดินมานะอยู่นั่นนะ
พี่แอฟจะไปเอาเรือดูดทราย
โอ้นู่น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 
ปาด
วิ่งอยู่กลางนู่น
กันเองครับโลสิบขีดนะ
ขโมยเขาซื้อสามโลร้อย
โลละบาทเนี่ยเดี๋ยวหนักกว่าอีกโลละบาท
สามโลร้อย
เออเอาดิ เอาดิ
อุ้ย
โดนไหม
โดนไหม
ปลาย้อนปลาย้อน
มาย้อนย้อนย้อนไปไหน
ปลาหรือหมอลำเฮ้ยอย่าบอกว่าหลุด เชี่ย เฮ้ยอยู่อยู่
เอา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 คัลเลอร์คัลเลอร์ตามให้พี่แอฟนะไอ้ยทำให้พี่ต้อมหน่อยโอ้
ซ้ำไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เห็นมั่งไม่เห็นมั่งก็เดาสุ่มซ้ำไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง
เร็ว
ใจเย็น
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวปลาย้อน ไอเรานึกว่าหลุด เยี่ยงครับอยู่
จะเอาหัวหรือจะเอาหาง
เยี่ยงครับอยู่แต่ไม่รู้ว่าโดน
ยาวเงี้ยงเหมือนคัลเลอร์เด้อ
ปลาย้อนปลาหรือหมอลำ
โอ้ย ปลาขึ้นนู่น
โอ้โห
ตัวเบลอเลย
มาเดินมา
เข้านู่นคน
สงสัยต้องเฝ้านู่นคนหนึ่งแล้วแหละ
ปลาย้อน
เอ๊ะ
นู่นตัวเบลอเลยเมื่อกี้
ไม่โดนนะ
อย่าบอกนะว่าซ้ำไม่โดน
เอาเอาเอา
โอเคก็ปอด
ก็บอกว่าโดนไม่โดนนึกว่าโดนแล้วอยากเสียบมือไม่ใช่เหรอ
แกล้งเพื่อนเล็บหักแล้วแกล้งเพื่อน
เพื่อนแล้ว
นานนานนาน
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยคนละตัวนั่น
ย คนละตัว
ขึ้นจัดแล้ว
เอาบอกอยากแสบมือไม่ต้องใช้กระบอกสาวเลย
สามเลยนะยิงเลยยิงเลย
เออเสียง
โดน ปึ๊กเลย
เอาไอ้เส้นที่สามมาเป็นตัวลาก
อุ้ยขึ้นตรงนู้น โดนไหม
กล้องฟ้ายังติดไหมมัน
ติดติด ก็ลงน้ำอีกแล้ว
เก่งมาก เฮ้ยเดี๋ยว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 ซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อน
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว จะมีส่วนร่วม
จะซ้ำแล้วเหรอ
อยากมีส่วนร่วมให้ซ้ำก่อนอย่าเพิ่ง
เฮ้ยพี่ต้อมถอยพี่ต้อมบังบังบัง
พี่ต้อมจะซ้ำจะซ้ำ
จะซ้ำเหรอ
ให้พี่ให้คัลเลอร์ถือไว้จะซ้ำ
ผมผมได้ยกนะ
โอ้
แรกโดน
ได้หางได้หาง
เขาหลังมาเม็ดแรก
เจอหลังนะครับ
ซ้ำกระโดนหลัง
เจอเงี้ยน้ำเข้า
โอ้นี่น่าจะสิบกว่า
ไอ้
สิบห้า
ย้อนแสงวะไอ้ย้อนแสง
อ่า โอ้โห
ถือกล้องมาด้านนี้หน่อยย้อนแสง
โอ้เบี้ยวอีกแล้ว เข้าหลังเลยซ้ำเข้าเกหลังเลย
อุ้ยเมื่อกี้ขึ้นฝั่งนู้นอ่ะตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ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 
ติดฝ่ายกันนี่
บิ๊กหวาย
ด้านนู้นด้านนู้น
โอ้พี่จะล้ม
หัวหัว
อู้ทะลุเลยอ่ะของใครอ่ะ
ของผมเนี่ย ทะลุเลยพี่
โดนสันหลังนิดเดียวเอง โอ้โดนเสียง
นี่ไงซ้ำโดนกลางลงข้างเลยนี่
เอาด้านนี้ดิของป้า
ตัวใหญ่นะคะ
ด้านนี้เสียง
เดี๋ยวได้ได้แป๊บนึงใส่กล้องหนูก่อน
โอเคพี่ พี่ช่างอยู่
โทษนะโทษนะนี่ไงอยู่นี่ค่ะ
พี่ช่าง
ไป ป๊าป๊า
เค็มได้ไหมครับ
เขามาด้านนี้มาด้านนี้กล้องป้า
โทษนะโทษนะพี่จับหน่อยนะ
กล้องป้ายังถ่ายไหมนั่น
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ไม่ได้ตัด
เค็มเค็มปลาได้ไหมครับ
เค็มปะ อ๋อมันอยากได้ตัวใหญ่ไหมเพื่อน
ตัวที่สองนะครับตัวนี้น้ำกำลังเดือดครับ
มันเค็มได้ไหม
เอาไหนล่ะดอกนึงเมื่อกี้
หมดแล้วนู่นนี่นี่
ไม่ได้ตัดเลยนะนี่ไล่ยาวมาเลยนะนี่
ยกให้ดูครับ
โอ้เฮียเฮียลงน้ำ อุก น้องร้องอุก
ซ้ำสองทีก็เบี้ยวสองสามที
จับดีๆเด้อ กี่กิโล
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวยกท่านั้นแหละยกยกท่า
น้องเค้ก เดี๋ยวน้องเค้กช่างให้ดูฮะ
นั่นนั่นนั่นคุณมาอีกแล้วนะ
โอ้โหมันขึ้นหนึ่งหนึ่งใกล้ๆ
คุณคุณมาอีกแล้วนะ
ลอยหัวแล้วเนาะพี่ต้อมเนาะ
ไม่มันขึ้นเห็นหัวไง
ไม่ก็ผมก็บอกขึ้นเห็นหัวผมเห็นหัว
กิโล
สิบกว่า
พี่กำลังมองเรืออยู่กำลังคุยกันเรื่องว่าให้ไปเอาเรือ
ยี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเป๊ะเหรอ
สิบครับ เอาไปไว้กับเพื่อนมันบอกอยู่นู่น
ฮะ